ครับสวัสดีครับผม Onyx D Great วันนี้เราอยู่ในเกม 90 Tank ตอนนี้เราโหมด K เพราะอะไรเหรอ เพื่อเพิ่มความยากเข้าไปอีกคือ ศัตรูสามารถเก็บของได้ เนี่ยเป็นเกมที่อยู่คู่กับ เกมเมอร์อดีตมาอย่างช้านาน เนี่ย เริ่มมาก็แค่รถถังระดับ2เลย และอีกอย่างคือศัตรูมันจะยิงเร็วด้วย ระเบิด เนี่ยมีเรือ สามารถเดินบนน้ำได้นะ เคลื่อนที่ในน้ำได้ เหมือนมี แต่โดนยิงแล้วไม่ตายนะ เนี่ย ด่านหนึ่งผ่านไปอย่างชิวๆ ยังไม่มีอะไร ด่านสองแล้ว วิรถถังเก็บ4ชีวิตแล้ว ไอ้5ชีวิตวิรถถังไม่คัน อย่านี่เก็บมา5ชีวิตแล้ว เล่นคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่เล่น2คนนี้บันเทิง แบบครบวงจรอ่ะ นะว่าเป็นเกมสามัญประจำตลับรวมอย่างแท้ทรู ไอ้ที่แบบอะไรครับ 9,999,999 in 1 แต่เกมจริงเนี่ย ไม่ถึง10เกมซะด้วยซ้ำ บางทีก็มี10เกมก็มีเลยนะ เฮ้ย นี่ไงล่ะ ด่าน3นั่นไงเห็นไหมเนี่ยศัตรูเก็บของได้เนี่ย มันเกรียนก็อยู่อีตรงเนี้ย เล่นแบบปกติไม่สะใจวัยรุ่น โอ้ยเนี่ยโอ้โหเอาแล้วไง พอดาวฝั่งมันเก็บได้ปุ๊บโอ้โหมันยิงเหล็กเลย จบเกม ไอ้เวนเอ้ย เริ่มด่านหนึ่งใหม่เลยตรู เฮ้ยดาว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  มาแล้ว เอา กูเพิ่งจะ ไล่ มองไม่ คือมันทางน้ำแข็งมันไม่ค่อยเห็นกระสุนเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมันจะต่อ ไม่ทันอ้าวไม่ทัน เวนเอ้ยตกม้าตายซะแล้ว ขออีกทีหนึ่งน่ะ หุยชิบหาย อีเวนเอ้ย แต่ละทีนี่จะหลุดคำด่า เฮ้ยระเบิด เรียบร้อย เฮ้ยปืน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  ขั้นสูงสุดนี่ มันมีไอเทมใหม่ที่ Battle City ไม่มีก็คือปืนเนี่ยสามารถถึงขั้นสูงสุดได้แล้วก็โดนยิงได้หนึ่งครั้งแบบโดนยิงได้หนึ่งครั้งมันจะ ลดขั้นเป็นระดับ3เสียมเก็บ บึมให้หมด ไปให้หมดฉากเลย วิเสียม อุ้ย อุ้ยอ้าวหายเลยเรือหาย ถ้าโดนยิงนี่คือไอ้ส่วนที่เป็นเรือนี่คือไปก่อนเลย ด่าน3แล้ว ยังมีเฮ้ยนาฬิกาหยุดเวลาสวารูโดนี่ไง วิระเบิด บึ้มให้หมด เนี่ยสอยยาวสอยยาว มันเก็บดาว ถางหญ้าได้ด้วยนะ เอ้าโดนยิง แม่งกลายเป็นระดับ3เลย อันด่าน4และด่าน4ป้องกันกันยาวๆเลยจ้า ยิงกันยับยับ เสียมเสียม แม่ง นี่คือเกมย้อนความหลังที่แท้ทรู วิเรือ เก็บก่อนเลยเว้ย ไอ้นี่จะเล่นหลัง อะไรล่ะ ไม่ดาวเก็บไม่ทัน เสียดาย ด่าน5แล้ว โอ้นี่ ยิงยับยับ เนี่ยเมื่อกี้เรือหายไปทางน้ำไม่ได้เลย โอ้โห นั่นไง พอมันเก็บรถถังปุ๊บไอ้หุ้มเกาะเลย หุ้ยชิปไก่ บึ้มให้หมด นี่เวนเอ้ย มาด่านที่6ต่อ จะเนียนเหรอจ๊ะ นี่ไงล่ะ โอ้ย มา คุมเชิงยาวๆแล้วรถถังสูงสุด ดาว เฮ้ยเดี๋ยว มัวแต่เก็บดาว เกือบไปแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ อย่าหาทำเชียวล่ะ แย่งดาวไม่ดูฐานตัวเองอ่ะ เบ เฮ้ย ชี้แล้วไง <laughs> มือมันลั่นเกือบไปแล้ว เกือบยิงฐานตัวเอง เก็บรถถัง4ชีวิต แม่งต้องป้องกันดีๆอ่ะ มาดิ มาดิ นี่นะ นี่มี เฮ้ยชิบหาย ชะล่าใจเกินไป แค่เล่นแบบไม่ต้องจริงจังอะไรมากแค่ถอดสมองเล่นได้เลย ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ